น้องแดงนี่บ่เคยกินดิบเนาะล่ะเนาะดีแล้วเจ้าบ่กินดิบ เพราะว่าเฮากินดิบนี่ กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคน เบิร์ดสมองสุบอนพี่น้องเลยเนาะมาพบมาพ่อกันอยู่เพื่อนหนูแดงคือเก่าพี่น้องยังโมท่านได้ไปทางใดเนาะ สิมาเบิ่งทางสร้างเพิ่น อ่า เฮ็ดอีหยังเฮ็ดห้องน้ำบ่ในสร้าง
แม่น
เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำพี่น้องเลยเนาะสิได้ถามข่าวถามข่าวเพิ่นเพราะว่าสร้างนี่ก็เป็นสร้างอยู่ในบ้านแม่น้องมิตาเองพี่น้องเลยเนาะ
เฮ็ดห้องน้ำมันน้องแดง
ว่าเพิ่นมาฮอดพี่ได้จังใดสิเข้าไปถามเพิ่นกะคักก่อนพี่น้องเลยเนาะ โดยสบายดีเด้อนายช่าง
เออสบายดี
<laughs> โอ้มาฮอดพี่มาเฮ็ดอ่างานอยู่พี่ได้จังมื้อเลยเนาะ
ได้สองมือแล้ว
โอ้ได้สองมื้อแล้ว
เออ
ทั้งคุดทั้งหยังนี่บ่สองมื้อนะ
แมน
โอ้คือไวแท้เนาะ
เออ
ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในบ้านก็ไวไวพี่น้องเอ้ยสร้างสร้างหยังก็
สั่งแอ
สร้างแอร์บริการพี่น้องเอ้ยเนาะติดกระบอกกระเบื้องเรียบร้อยเพิ่นนี่
ผมมีทางที่เดี๋ยวเนาะ
<laughs> แมน <laughs> อาสบายดีเด้อทั้งพอ
โดยโดยโดย
โดยสบายดี
ผมมีทางที่โลด
วันนี้วันนี้
ที่บ่ได้
โดยเป็นจังไดเนาะ อันห้องน้ำห้องใน
น้ำนี่ป่ะ
โดยถืกใจบ่หรือว่าจังใด
อ่าเถื่อเถื่อใจอยู่ว่ะ
ถืกหมองถืกที่เลยเนาะ
ยังบ่ถือใจอยู่โดยโดย
โดยอ่า
ยังบ่ถือใจอยู่ว่ะ
ว้าเถอะ
เราภูมิใจแล้วเราอ่ะ
ยังบอกดีใจภูมิใจนั่นแหละ
ภูมิใจหลายเนาะ
โดยโดย
ที่มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเนาะพ่อเนาะ
เออมีผู้ใหญ่มา
โดย
โอ
ซอยวันเนาะ
้
มาช่วยมาช่วยกันนี่บอกดีใจนี่แหละ
โดยลานมาแต่สองมื้อก่อนนั่นเพื่อนนี่ก็ยังพอได้มีห้องเนาะห้องน้องแดงมาเมื่อนี้นะป้าแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดยโดยโดยยัง ยังบ่มี ได้แล้วบัดนี้ตั้งแต่กระเทิบสิไปดังไผ
โอ้ ยังกระเทิบทั้งหน้าอีกเนาะพ่อ
โดยมันยังต่อมาหันอีก
โอ้ ยินดีน้ำละลาย
โดยโดยฮะยังบ่ได้ใจแหละนี่
เพราะว่ามีหลายคนเข้ามากะหลาย
จกใส่จังหน่อย
โดย
คนช่วยเนาะ
จกใส่หลายเด้อมันนั่นเออใส่แล้วเอา
มาคนสวยแล้ว
โดยพ่อเพิ่น
จกจก
ยังบ่
ก็ดีมก
จกมัน
ใจแห้ง
ดีใจ
กิน
โดย
<laughs> เจ้านี่แต่งงานกับอันแม่ของน้องแดงนี่แม่หน้าได้เนาะ
โดย
เอากันมาได้จักปีแล้วก็
ได้วังโอ้ยเขาได้คนเดียว ตกแรกไม่กะ
ได้บ่สองปี
ตกแรกไม่กายนี่
โอ้ ถามเล่าแล้วเมื่อน่ะ
โดยโดยตกแรกไม่กายนี่
เมื่อก่อนน่ะเพิ่นว่าปีปลายสองปีนี่ละเพิ่นว่า
โดยโดยปนันละตกแรกไม่กายนี่
โอ้แม่ของหนูแดงน่ะเสียแต่เพิ่นยังน้อยบ่
เห็ดหน้า โดยเออเสียได้สามปี
โอ้ หากเราเป็นคนคอยจำบ่ได้เนาะ
โดยไม่ได้ดอกยังไม่ได้ดอก
หนูแดงหะได
โดยโดยยังไม่ได้ดอกอายุสิบแปดปีเลยได้
<laughs> โอ้บ่ตอนแม่เพิ่นเสียหะนะเพิ่นเพิ่นจำบ่ค่อยได้เนาะ
โดยสิบแปดปี เออ เออไม่ได้
โอ
จำไม่ได้ดอก
้ แม่น แต่รู้ตัวน้องเพิ่น
ลืมนักนะเป็นไร
แม่เสียแล้วก็พ่อก็เลยได้เอาแม่แม่ไม้เข้ามาดูแลน้องเนาะ
โดยโดย
ฮอดหรือบ่
โอ
มา
ฮอดหรือ้บ่สามปีเมียจะเสียนี่คือว่าเนี่ย
ฮะ
หมดเลยเนาะ
สองปีสามปีแล้ววะเนาะ
ฮอดฮอดแล้ว เออฮอดฮอดปานนั้นแหละฮอดแล้วเออสามปีแล้ว
อืม
อืม
ฮอดแล้ว
เราไปดำนาได้เนาะ
เออฮอดมาสามปีแล้วเพิ่นก็จะจักอยู่
โอ้ฮู้จักกันอยู่เนาะ
<laughs> จักกันนี้เราเพิ่นก็
โอ้
เนาะสามปีคือเพิ่นนั่นแหละ
อืมวันนี้แหละสาม
โอ
ดำน้ำมั้น
ปีแหละ
ด้วยด้วยจักกันนี้ดอก
พี่กาย ชื่นพี่ชื่นนั่นแหละ
โอ้
เราเสีย สามปีนี่
เพิ่นก็เป็นคนไทยบ้านนุ่นย่างเองเนาะแม่น่ะเนาะ
ด้วย
มีแม่ใหม่เมียใหม่เจ้าหะนะ
ยางเอง ด้วยแม่นละ
โอ
เป็น้ยางนี่แหละ
อ้าเฮือนน้องแดงนี่ถือว่า ทั้งหลังนี่จังน้อยก็มีก็ออกมาอีกบ่จักนี่เนาะ
สิบสิบสองเซน
นี่บ่
ทั้งหลังทั้งนี้นี่นะ
นี่บ่
แม่น
เวลายังยังไม่ได้ยินหรอ
ยังบ่ได้ยินบ่เพิ่นสิเกาะแต่ทั้งหน้าก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ยิน ข้างหน้าก่อน
โอ้
ว่าทางหลังนี่ยังไม่ได้ยินหรอ
โอ้ เสียที่แต่บ่มีต้นไม้เนาะพ่อเนาะ
โดยโดยต้นไม้บ่มีแต่อะไรต้นไม้
<laughs> มีแต่เฮ็ดสวนเนาะเฮ็ดสวนแล้วก็เอาต้นม่วงต้นหยังมาปลูกใส่
โดยโดยนี่แต่เสียแต่สิแหละ
เอาต้น แบบต้นม่วงเนาะได้กินหมากเลยเนาะต้นหมากมี่เนาะ
ต้นไม้ต้นมีต้นยังนี่แหละ
แมน
แต่ว่าต้นมีหมากต้นยังนะ
มันจะเป็นโฮมคักได้เฮือนเจ้าแคมทางนี่งามได้เรื่องแล้ว
งามอยู่
เสียที่แต่บ่มีต้นไม้อย่างเดียว มีแต่ปลูกใส่แล้วก็บ่บ่เฮิงดอกประมาณสามปีก็ได้กินหมากหมากม่วงค่ะนะ
โอ้ยสามปีแหละ
แมน
นี่ปลูก
เขตบนดัดเล็ก
สร้างมาแต่บ้านแม่น้องมิตาเองพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาแต่บ้านโคกประวายเพื่อแหละสร้างนี่เพิ่นเฮ็ดเวียกไว้ไว้สร้างท่านใจได้ เนาะ
มาไว้อยู่
โดย จักทอนี่อาลงนี่ห้องน้ำ
มาลงมา
แม่
หกทอหกทอ
หกทอวะ
โอ้ยหกทอได้มาลงหกทอพุ่น
ปอ เลิกเนาะ อืม อีกประมาณจักมือสิแล้วนี่สร้าง
เอาอีกสักสี่สี่มื้อ
โอ้อีกจักสี่มือก็
สี่มือบ่
สี่มื้อก็คอยตั้งเช้าคอยได้ก่อดัน
แล้วเนาะ ทั้งกอทั้งหยางเลยบ่สี่มือค่ะ
เออไว้
เออ
โอ้
ควรอยู่
ถือว่า
หมดแล้วเอานับนี่ต่อไป
ฮะ นับแต่นี่ต่อไป
เออเอออีกสี่วันเอาได้มุง
อีกสี่วันถือ ถือว่าได้ขึ้นหลังคา
อืม
โอ้ ถือว่า
สี่วัน
ได้เรื่องได้เรื่องเพิ่นว่าไวขนาดพี่น้องเลยสิไปเบิ่งทางเบาเวียงเพิ่นเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง เมื่อกี้นี่เพิ่นซอยเนาะ ไปเบิ่งมันก่อนเพิ่นแล้วแล้วบ่ลือจังใดพี่น้องเลย อุ้ยมาบ้านหนูแดงมานี่นั่นพี่น้อง แปลกหูแปลกตาหลายหลายห้องนอนห้องนอนเพิ่นก็แล้วเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ คุณอันนี้เป็นห้องนอนของน้องแดงเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ อ้าวโธ่
แดงพ่อวันเดียวกัน
คักอะไรอันนี้ฮะ
พอ ตักแน่ได้
อืม ข่อยสิมาเยี่ยมทางบ่อเวียงอีกก่อนเป้า
โดย
แล้วแล้วบัดนี้
แล้วเรียบร้อยบัดนี้เนาะทางน้องแดงเพิ่นเพิ่นบ่กินดิบเพิ่นเอาไปให้เพิ่นคั่ว้เอาเนาะ
โอ้ โอ โอ้แม่ละเนาะล่ะเนาะ
ตัวนี้เขาก็สิ
กินซุกน่ะดีแล้วล่ะ
แบ่งไว้
เจ้าบ่เคยกินดิบบ่ล่ะ
ต่างหากอีกเนาะ
บ่เค
โอ้ดีแล้วเจ้าบ่
เทื่อ
แบ่งเป็นสามส่วนพี่น้องเลย
กินดิบค่ะ
แบ่งเป็นสามส่วนเลยส่วนห้นึ่งก็สิใส่อันเลือดน้ำส่วนหนึ่งก็
โอ
บ่ได้ใส่เนาะ
ส่วนหนึ่งก็ไปคั่ว แม่นบ่
ก็แล้วแต่สร้างเพิ่นนั่นก็เนาะ
สุดแล้วแต่สร้างติ
โดยสร้างเพิ่นว่าจะกินซกเด็ก
โอ้แม่นแม่น
โดย
เฮาก็ตามใจเพิ่นเนาะ
แม่น
โอ
วัน้นี้คือว่ามีหน้าที่มาเฮ็ดกินให้สร้างเพิ่นเนาะ
โอ้สุดยอดแล้วบ่เวียงว่านี่เป็นเป็นพ่อครัว
ครับ น้องแดง วันนี้ก็ให้น้องแดงไปขั่วเพื่อว่า ผู้บ่กินเนาะ
โอ
โอ้
้
เนี่ย
แดงหมอใหญ่โตจนก่อนเด้
เนี่ยไปผสมเลือดให้เพิ่น
เจอแล้ว
โอ
ป้าใช่
้
โอ้แมงวันก็หลายพี่น้องกระเทือนเพิ่น
มันอยู่ในเฮือนแล้ว มาต้มอยู่
เพราะว่ามันได้กินข้าวเด้กินอันนี้แล้วมันจะมาแมงวันนี่เนาะ
แม่น
โอ้
มีเบิดอยู่ใจกันเนาะ
น้องแดงนี่บ่เคยกินดิบเนาะล่ะเนาะดีแล้วเจ้าบ่กินดิบ
โดย
เพราะว่าเฮากินดิบนี่จะเฮ็ดให้หนึ่งมานี่ร่างกายเฮานี่เป็นพยาธิเนาะล่ะเนาะ
โดย
อืม เป็นประเภทกุ้งนี่ได้ล่ะเจ้าก็เคยกินดิบบ่
บ่เคย
บ่เคยบ่ทุกอย่างเนาะ
โดย
เออ เมื่อวานนี่เห็นน้องแดงหอมแก้มกับแม่ว่าเธอหอมแก้มถือใจกันแท้เนาะว่าซั่น
โดย
อยากให้เพิ่นฮู้ว่าแพงเพิ่นบ่ล่ะ
แพง
โอ้ อ่าถ้าว่าเนาะเฮาบ่อยากหอมแก้มก็เฮาอ่าแสดงด้วยกิริยามารยาทก็แสดงถึงความรักคือกันล่ะเอ้ย
โดย
แบบว่าเฮาบ่เถียงเพิ่นแบบนี้หั่นนะ
โดย
แม่เว้าหรือว่าพ่อเว้าเฮาก็ฟังความแบบนี้หั่นนะ
โอเคพี่น้อง ก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็คือว่าตัวนี้นะ
ล่ะบ่เคยขัดใจแม่ติ
ตัวนี้นะเป็นตัวที่ว่า
บ่
เอ่อก็ฮักคือกันกับแม่เฮาแหละแม่หน้าก็เนาะ
ก้อยแบบบ่ได้ใส่เลือดพี่น้องตัวนี้ทางมาเวียงใส่เลือดเนาะ
โดย
อ๋อเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ฮัก
โยกสีไปน้อยนึง ส่วนในหม้อนี่ก็คือว่า
แม่เด้เฮาก็ต้องฮัก
ให้น้องแดงเนาะไปคั่วเพราะว่าน้องแดงบ่ได้กินดิบพี่น้องเอ้ย
คือกันกับพ่อเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่า
ก็ สิได้ให้น้องแดงเอาไปคั่วตัวนั้นเนาะเดี๋ยวแต่ว่าที่ว่าหม้อที่ทางแม่เพิ่นไปต้มเนาะ แต่ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วหรือบ่เนาะ
ทางนั้นก็กำลังก็ลุกกุ๊กกัวอยู่พุ่น เพิ่นสินึ่งข้าวอีกบ่ทางน่ะ
บ่ฮู้
<laughs>
ฮู้เขาแล้วว่า
เออเพราะว่า สร้างเพิ่นก็หลายคนเติมเนาะล่ะเนาะ
โดย
<laughs> เมื่อยบ่ล่ะแต่ละมื้อ
บ่ได้เมื่อย
โอ้เย็นว่าแบบ เห็นโมคูว่าทีมงานเอ้ยอ้ายมาหลายโอ้ยเมื่อยเด้ว่าบ่เมื่อยเนาะล่ะเนาะ
โดย
โอ้ยดีใจเนาะล่ะเนาะ
จังว่า
โดย
เฮ็ดแล้วเด้อนี่มามาชิมมึงอยู่ซ่ะ
อืม
ที่เอา เพราะว่า
ล่ะนี่แบบบ่อยากค่อยจำบ่ล่ะแต่ละคนมานี่จื้ออยู่บ่จื้อไผแน่ไล่เอ้ยฟังได้บ่
ชิมมาเลย
มีจื้อไผแน่เจ้าจื้อได้
อายพามี
อ้ายพามี
บ่เท่
สอง
แล้วก็ แม่บุญ
เดี๋ยวไปชิมมึงอยู่ล่ะ
สามแม่บุญ
กะ
ชิมมึง ว่ายังมันขาดอย่างก็คือว่าจุมเจ้าตืมใช่เพราะว่า
คิดว่าจื้อ <laughs> บ่เวียงเด้นะเพิ่นละบ่ บ่เวียงแน่เนาะ
บ่จื้อบ่
โอ้บ่จื้อหลายคน
บ่จื้อได้บ่เวียงมาเท่าไหร่กะทางน้องแดงเพิ่นบ่จื้อ
<laughs> บ่จื้อเพิ่นนะ เพราะว่าหลายคนเนาะล่ะเนาะ
หลายคน ตัวนี้นั่นตัวนี้หม้อนี่คือเป็นให้น้องแดงเพิ่นไปขั่วเนาะตัวนี้เจ้าก็ซีมเบิ่งนี่ตัวนี้บ่ได้ใช้เลือด
ก็บ่เป็นหยัง ถ้าเจ้าอยากจื้อนะเจ้าต้องมันเอิ้นชื่อหลาย
ตัวนี้ข่อยใช้เลือด
ต้องมันเอิ้นชื่อเรื่อยๆยกตัวอย่างคือแม่
จะว่ามันขาดเดือหยัง
มานี่เนาะหรือว่า แม่น้องมินตามานี่ก็เอิ้นแม่น้องมินตานี่เจ้าก็จื้อเลย
จางเข้มกะ เจ้าเพิ่มใช้
ตัวนี้บ่สุกเล็ก
เมเนื้อเดือดกำสิใส่อีกอะ
เมื่อก่อนนะเอ้ยก็เอาหมอนเอาผ้าห่มเด้มาให้หันเด้ก็จื้อได้อยู่แต่ว่าลูก
ใส่อีกทำแบบ
จื้อได้
เออกับผู้เก้าอะไรเนาะ
พอดีบ่
<laughs> มื่อนี้
หอมซอยลงอีก
มื่อนี้เอาต้นไม้มาฝากมื่อนี้
โอ้โหโอ้
บิวบ่ฮะ ว้า
มาใส่บิว
วคือคือสีอิดอิดมื่อนี้
พอดีบ่
บิว คือสีอิดแท้มื่อนี้
พี่อะไรวะนี่
<laughs> มาสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดี
โดยมาแต่ไสล่ะ
น้ำ
มาตะลินน้ำ
น้ำนะ น้ำน้อง
ป้าเป็นจังใดเซ็งแล้วหรอบ่
โดย น้องไม่ปีนได้ตัวบ้านไม่ใช่นะ
เย้
ป้า สภาพแต่ละคน
สับสับแต่ง
ลงอีกบ่เลย
บ่
อ๋อ
ควรมันบ่ลง ควรมันบ่ลง
เที่ยงเที่ยง
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้สร้างเพิ่นแล้วก็ทางครอบครัวหนูแดงเนาะกำลังพากันแต่งผ้าขาวอยู่พี่น้อง ป้าสร้างกับปรุงตื้มอีกแล้วหะเนาะ
เอ็ดซอยกันเอ็ดซอยกันซอยกัน
ปรุงตื้มอีกเพิ่นว่ะ ซอยกันบ่
เพิ่น เฮ็ดเจียว
เฮ็ดแจ่วบัดนี้เพิ่นว่ะเนาะ
แม่นทางสร้างเพิ่นได้เฮ็ดเจียวอีก
ป้า
คำคำมันบ่เผ็ดก็
พากันมาแต่อ่าลิ่นน้ำได้นี่นะ
มีแต่ว่ากัดเอาเด้อพริกนี่พริกสดพริกแดง
โดย
<laughs> บ่ย่านเป็นหวัดเป็นไอบ่ล่ะ
นี่ ถ้าบ่เผ็ดก็กัดเอาผู้ใดยังบ่เผ็ดเนาะ
กันอยู่
ย่านอยู่
โดยน้องแดงไปคั่วเด้อที่ว่าบ่กินดิบเด้อน้องแดงเด้อ
อาบน้ำตากแดดบ่พากันไปเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่า
โดย
อ่าน้องแดง
ทางน้องนี่กินดิบบ่เจ้าน่ะ
พร้อมกันเบิดทุกคนเนาะสิได้ขอลากลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อล่ะเด้อ
กินได้ กิน โดยกินได้ก็กินไปเนาะถ้ากินบ่ได้กินขวด
เด้อสบายดี
มีแฮงคือกันเด้อ
น้ำเอื้อยเด้อ
สบายดีที่สาม
สบายดีเด้อบ่เทเด้อ
โดย
สิได้กลับก่อน
อ้าวคิดข่าวกันก่อนดิ
<laughs> เด้อเชิญแซ่บเด้อ <laughs> อ่าสิได้กลับก่อนวันนี้ อ่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดดๆสิได้ขอลากลับก่อนวันนี้จังใดก็ต้องขอแสดงความขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเนาะ อ่าถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเนาะ เพราะว่ามาเฮือนน้องหนูแดงมานี่กะป้า แปลกหูแปลกตาลายพี่น้องเอ๋ยเนาะ คืบหน้าคืบตาลายเพราะว่าแม่น้องมินตาบริมาแค่สองมื้อนึงพี่น้องเอ๋ยเนาะเฮือนซานบ้านซองเพิ่น อ่าได้ทั้งห้องน้ำได้เกาะทั้งหน้าเนาะเพราะว่าเฮือนน้องหนูแดงนี่กะ หนูแดงเองก็ได้ทั้งห้องนอนพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็มีทั้งโต๊ะหินน้ำอีกว้าวผลึกผลึกพี่น้องเลยเนาะ ว้าสุดยอดเลยน้องหนึ่งแดงได้หลายอย่างพี่น้องเลยถือว่าคืบหน้าคืบตาลายเนาะดีใจน้องๆเพิ่นหลายหลาย อ่าจะได้ขอจบคลิปกันเด้อไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี